โอ้ปลาไหลยักษ์ปลาไหลยักษ์ ปลาทูดู โคตรใหญ่ นั่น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 ไง นั่นไงโอ้ โอ้ไซโลอีกแล้ว ปลาทู สวยๆเลยตัวนี้ วู้ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เรามาสู่บ่อจับปลากันอีกแล้วนะครับ บ่อนี้เราไม่ได้จ่ายสักบาทนะครับเป็นบ่อฟรีนะครับเนื่องจากว่ามันไม่มีเจ้าของแล้วมันก็ไม่ใช่บ่อด้วยซ้ำนะครับมันเป็นแอ่งเฉยๆนะครับ ก็ต้องมาดูกันละครับว่าบ่อฟรีบ่อนี้เราจะได้ปลากลับไปเยอะไหมเดี๋ยวมาติดตามกันครับ เสือกินหญ้าเหรอ ขอบบ่อเริ่มแห้งแล้วนะครับ เริ่มหาปลากันเลยดีกว่าครับ ลุ้นปลาช่อนกับปลาไหลนะครับเพราะว่าปลาดุกนี่เราเห็นแล้วครับ ไม่ต้องลุ้นละได้เจอแน่นอน แต่ปลาช่อนกับปลาไหลต้องมาลุ้นกันอีกที
แม่มัน
โอ้นั่นไง ปลาอะไรอ่ะปลาช่อนหรือเปล่า โอ้ ไม่ทันครับไม่ทันตัวนี้ โอ้ ขวดอ่ะโอ้นึกว่าปลาช่อนนะนี่ หลังดำๆ ยังไม่เจอครับยังไม่เจอ
ไม่มี
อะไรอ่ะ ฮะ
ปลาไหล
โอ้ นี่ครับปลาไหลตัวแรกของวันนี้ไซส์กลางๆครับสวยอยู่เนอะ ได้มาแล้วหนึ่งตัว เดี๋ยวก็มีตามมาอีก
นี่เหรอ
อะไรอ่ะ
นี่
โอ้ โอ้โห น้องใหม่ โอ้โห
เป็นไงคะ
ตัวใหญ่นะเนี่ยเอา โอ้โหคือแบบจับทีเดียวอยู่เลยอ่ะ โอ้ไม่หลุดสักตัวครับไม่หลุดไปสักตัว เมื่อกี้เจอไซส์กลางตอนนี้เจอไซส์ใหญ่ละเดี๋ยวได้เจอไซส์จัมโบ้แน่นอน เริ่มช่วงบ่ายแล้วนะครับเมื่อกี้เราไปกินข้าวไปเติมพลังมาแล้วครับ ช่วงเช้าได้ไม่กี่ตัวเองครับได้ปลาไหล 2-3 ตัวแค่นั้น เราหวังว่าช่วงบ่ายเราจะได้เยอะนะครับ
ปลาหมอใสสวย
โอ้ไหนดูหน่อย
ตัวใหญ่นะเนี่ย
โอ้ว่ะโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เฮ้ย อันนี้
โอ้
หัวปลาไม่ใช่เหรอ
โห
โอ้ตัวใหญ่เนอะ
เฮ้ย
จับไม่อยู่จับไม่อยู่ โอ้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้หลุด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  ตัวใหญ่เนี่ย
นี่ไงนี่ไง
โอ้นี่มานี่แล้ว โอ้นี่ตัวใหญ่เนอะ
นี่ไง
เสร็จครับเสร็จแล้วเสร็จแล้ว นี่โอ้ โอ้ตัวใหญ่ ไซส์ไม่ต่ำกว่าครึ่งโลครับโหสวยมาก โอ้ เริ่มเจอแล้วช่วงบ่ายเปิดสวยครับ
โอ้โหใหญ่มาก
โอ้โห ลุ้นปลาช่อนครับลุ้นปลาช่อน โคลนลึกๆแบบนี้ต้องปลาช่อนแล้ว
โอ้
อะไร
ปลาบูปลาบู
เอ้าเจอปลาบูเข้าแล้ว ไหนไหนไหนโอ้น่าจะตัวใหญ่นะเนี่ย
เฮ้ย
โอ้นั่นไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงโผล่แล้วไง โอ้โห
ตัวใหญ่เนอะตัวใหญ่เนอะมาโชว์ใกล้ๆหน่อยโอ้ นี่ครับโอ้โหปลาบูนี่คือนานๆจะได้เจอทีครับเอา
ใส่กับปลาขาวใช่ไหม
ปลาบูจริงๆใส่กับพวกปลาช่อนก็ได้อยู่
มันมีปลาหมอด้วยอ่ะ
โอ้โหปลาบูนี่คือไม่ใช่ว่าจะได้เจอทุกบ่อนะครับ นานๆจะได้เจอทีนึง
สีสวยมาก
โอ้ที่อยู่ปลาช่อนครับที่อยู่ปลาช่อน อาจจะได้เจอปลาบูอีกนะเนี่ย
ไม่แน่
ปลาบูนานๆได้เจอทีครับ
เจอทีตัวใหญ่ อุ้ยอันนั้น
โอ้นั้นหางปลาขาว
นั่น
มีแต่โคลนอ่ะ
ปลากระดุก
ฮะ
ปลาดุก
ปลาดุกปลาดุกปลาดุกไหน โอ้ โห ตัวใหญ่ครับตัวนี้ตัวใหญ่ สวยเลยไซส์นี้
นึกว่าปลาไหล
ไม่ใครจะไปรู้เดี๋ยวประชุมอยู่ที่เดียวกันนะ
เหมือนเมื่อวานเหมือนเมื่อวาน
นี่ไง
นั่นไงโอ้
อยู่
มาแล้วมาแล้ว
อยู่ ไปไหนแล้ว
เธอถ้ามาใกล้เธอนี่จับเลยนะ โอ้ยโคลนลึกมากเลยครับ หากันลำบากเลย ไหน
สั่นลงมา
โชว์หน่อย
นี่
ว้าวไหนไหนไหนชี้ดีๆ โอ้ตัวนี้ไซส์สวยมากครับ ได้เจอบ้างแล้วได้เจอบ้างแล้ว หลังจากที่เงียบเหงามานาน เอา
ปลาช่อนแล้ว
โอ้นี่ครับ แม่เจอไซส์สวยๆอีกตัวหนึ่ง เอาเก็บเลย
นี่ทำไมเคได้เนี่ย ตัวใหญ่นะ
โอ้ เจอเขาแล้วปลาช่อนตัวใหญ่
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงไปแล้ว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 
มาถึงไหนแล้วมาถึงไหนแล้ว
นู่นน่ะ
ดักหน้าไว้ โอ้นี่นี่ข้างหลังโอ้
บอกแล้ว
โอ้โหเสร็จพ่อเลยครับ ว้าวนี่ครับไซโลครับตัวแรกของวันนี้ โอ้ ตัวใหญ่เนอะ
โอ้ใหญ่มาก
โอ้โห
ไปไม่ได้
ตอนแรกไม่ได้หวังไซโลไว้นะบ่อเนี้ย สงสัยได้เจออีกแน่ๆเลย เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
ไหนอะ กลับมาที่ไหนอะ
น้ำนำชึกคนนี่นะมึง
ตอนนี้ลุ้นปลาช่อนอย่างเดียวเลยครับ ปลาบูก็ได้เจอตัวเดียวแล้วก็ไม่เจออีกเลย ปลาดุกก็หนีขึ้นไปข้างบนนู้นหมดละ น่าจะหลงเหลือปลาช่อนอยู่ครับ ระวังคันเนอะ
โอ้แล้วคุณมองเนี่ยนี่เหรอ
ตัวใหญ่
ปลาช่อปลาช่อ้
โอ แม่เจออีกตัวครับ เรียบร้อยเลย
แล้วติเราสองคน เงียบเหงา
เจอแล้วก็ ให้เขาจับได้
อันนี้นะปุ่มมงอ่ะเสียงเงี้ยเลย
โอ้ เหมือนจะเข้ามาในนี้แล้ว นั่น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 ไง นั่นไงโอ้ โอ้ ไซโลอีกแล้ว โอ้โหนี่ครับเดี๋ยวนี่ ปลาโถ สวยๆเลยตัวนี้ วู้ โอ้โหนานๆจะได้เจอทีครับปลาช่อนแต่ว่าเจอทีหนึ่งนี่คือตัวใหญ่เลย ไซโลมาอีกแล้วบ่อฟรีบ่อนี้ไม่ธรรมดาครับ
โอ้ เจออีกแล้ว
อะไรอีก
ปลาหมอ
อ๋อ อันนี้เจอตัวเล็กตัวใหญ่ก็ตื่นเต้นเท่ากัน คาดเดาจากเสียงไม่ได้
พี่เป็นอะไรไม่ใช่หรอ
โอ้ใช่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 โอ้จับเลย โอ้โหน้องใหม่ <laughs> ได้ปลาไหลอีกแล้วโอ้ตัวใหญ่ด้วยเอา เก็บไปก่อน
มาป่วยอย่างเงี้ยเลย
อยู่เฉยๆก็มาให้จับอ่ะ
ไม่นึกว่า
เราให้น้องใหม่เอาปลาไปเก็บก่อนนะครับเพราะว่าปลาครึ่งถังแล้วนะครับ
那牛子这样
มันหนักมันหนัก ต้องสูบน้ำอีกไหม งมได้อีกนิดหน่อย อีกสักหน่อยอีกสักหน่อย อาจจะยังมีอยู่นะไซโล ต้องหาดีๆ พี่ชายเจอปลาไหลครับ โอ้ ตัวใหญ่อีกแล้วดูใกล้ๆหน่อยเอาโอ้หลุดไปแล้ว เอาโชว์นิดนึง นี่ครับโอเค <laughs> แหมไม่ยอมลงถัง นี่ครับปลาดุกไซส์สวย มันจะหนีขึ้นไปข้างบน เราจับไว้ก่อนเลย เอาเธอไปจับเลย นี่ สวยๆเลย โอ้อยู่ทางนี้ได้อยู่ โอ้ลุ้นปลาช่อนลุ้นปลาช่อน
หนึ่งสอง
โอ้ยปลาไหล
อุ้ยปลาไหล
ปลาไหลนี่ไงอุ้ยทันไหม โอ้ยไม่ทันเนอะตัวนี้ ไม่เป็นไรน่าจะอยู่แถวนี้แหละนี่ปลาหมออุ้ยเนาะที่ปลาหมอตัวใหญ่ เก็บปลาหมอก่อน ใหญ่อยู่ครับนี่อ๋อ ปลาไหลตัวเมื่อกี้ยังอยู่ไหม โอ้ปลาไหลปลาไหลปลาไหลเนี่ยใช่ โอ้
นั่นแหละเมื่อกี้
โอ้โหตัวใหญ่ครับนี่ โอ้โหเจอจนได้น่าจะเป็นตัวเมื่อกี้แหละ เรียบร้อยเลย
โอ้ เมื่อกี้เด็กยี่ได้โง่อะ
ปลาหมอปลาหมอ แต่ว่าตัวไม่ใหญ่ โอ้ปลาสลาตัวใหญ่ๆเลยโอ้
โอ้
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
แล้วมาฟังเลี้ยงเลย
เอา
โอ้ปลาช่อน
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วครับเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
หายไปไหนล่ะ นั่นไง เจอพร้อมกันเลย เอ้าเฮ้ยปลาไหลปลาไหลปลาไหล นี่ครับ ได้มาแล้ว
ปลานิล
นี่ครับปลานิลหลงหมู่ครับ
นี่
โอเคตรงนั้นมีอีกตัวหนึ่ง ข้างหลัง นั่นไง โอ้สวยๆเลยปลานิลมีแค่2ตัวนี้แหละครับเราจะเอาไปทำกินนะครับไม่พอขาย โอเค นี่ครับปลาขาวตัวใหญ่ เธอ
ไปปิดเครื่องเลยไม่ไหวแล้ว แล้วจะพังแล้ว
เก็บอะไรเนี่ย อะไร ปลาอะไรอ่ะ
ปลาช่อน
ปลาช่อนเหรอให้พี่ชัยจับไหม จับได้ไหมนี่ปลาขาวอันนี้ปลาอะไร
เก็บเลยนะปลาขาวหมดเลยนะ
ตัวนี้โอเค
ไหนปลาช่อนที่ไหน
เราจะโอ้มัน
โน่นเธอปลาขาว
เฮ้ยทำไมน้ำลงมาเยอะจัง
เออตัว โอ้ ใหญ่อยู่เนอะเอา
งมเร็วงมเร็ว
ดูครับน้ำลงมาเยอะมาก เอามาหาตรงนี้กัน เธอถ้าเจอปลาขาวนี่เก็บไปเลยนะ โอ้ปลาไหล เฮ้ย ใช่แล้วปลาไหลโอ้ยพี่ชัยนึกว่างูครับตกใจโยนทิ้ง โอ้ เมื่อกี้ผมก็ แอบคิดว่าเป็นงูเหมือนกัน
โอ้ปลานิล
โอ้ ฮะ เอ้า
อ้าวมีอยู่
นึกว่ามีแค่2ตัว3ตัวซะงั้นโอ้ไซส์สวยเลย ทำกินอร่อยเลยครับวันนี้ปลานิล
น่าจะได้เจอ ของดีอยู่ตรงนี้
โอ้ปลาสลาเยอะมากเลย
นู่นของดีของดี ไปปล่อย
ช่อนน้อย ทีเดียวทีเดียวลงน้ำไปละ
โอ้อันนี้ได้อยู่
โอ้ยปลาหมอ
ปลาหมอได้อยู่
โอ้ปลาไหลยักษ์ปลาไหลยักษ์โอ้ โอ้ โอ้ระวังระวัง โอ้โห ปลาทูดู
ว้าว
โคตรใหญ่ โอ้โหอยู่ๆก็เลื้อยออกมา ดูครับตัวใหญ่มาก โหดู วู้ ไซส์แบบ ซูเปอร์จัมโบ้ครับใหญ่มาก
มืออะไรเนี่ย
โอ้โห
มันตัวใหญ่เกินจนแบบว่าเลื้อยเร็วไม่ได้อะ โอ้โหเสร็จเลยก็ออกมาอย่างเงี้ย โอ้ยบ่อฟรีได้ปลาไหลยักษ์ ปลาช่อนไซส์โล คุ้มแล้ว
นี่ไงปลาดุก
เจอปลาดุกแล้วเจอปลาดุก เมื่อกี้ปลาดุกหนีขึ้นมาตรงนี้หลายตัวครับนี่ โอ้ปลาดุก เจออีกแล้ว2ตัวเลยอยู่ที่เดียวกัน โอ้ โหไปขึ้นไปแล้วตัวหนึ่ง อีกตัวลงมา ได้แล้วครับ โอ้ตัวใหญ่อยู่
ที่แม่ตัดแม่จับปลาดุกด้วย
แม่ก็ได้ตัวหนึ่ง พี่ชายได้อีกตัวแล้วครับ ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลย
แม่แต่ไม่เคยคิดแค่ที่
นู่นออกมาแล้ว โอ้ยมีหลายตัวเนอะ เอา มาหาปลาดุกกันต่อ
อ๋อจับปลาดุก
นี่ครับโอ้ปิดฉากสวยๆเลยปลาดุก2ตัวครับ
อืม ไม่เชื่อจะเข้ามา
เราหาปลาจนทั่วแล้วนะครับน่าจะไม่มีแล้วนะ บ่อฟรีบ่อนี้เราได้มาเยอะนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับ
Đó, ra đi hả? Có gì cả đó hả? Thuộc là thuộc mày áp vô, không thấy thuộc được.
เอาเลย
Sir?